เมื่อกี้ได้ยินน้องแอ๋วว่าฝัน
จ้ะ
ฝันอีกบ่
แม่น
มันเป็นจังไดคือว่าฝันบาดนี้พี่น้อง
แฟงขัดฝันขับมวนกว่าเก่ารถนั่นเนี่ย
ฝันอีกแล้ว
แม่น
มามือแรกก็ว่าฝันมามือสองก็ฝัน
แม่น
มือสามก็ฝัน
แม่น
มือนั้นมามือสี่ก็ฝัน
แม่น
มื้อนี้มือที่เท่าใด
มื้อที่หากับฝัน คือเก่า
หามื้อนี้แล้ว
แม่น
ป๊าด
พอจังมาบอกว่ามันจะเอาตัวนี้ล่ะเราว่า
แล้วว่าจะได้ก็
กูเตียนตีนเหยียบไว้แล้วเราว่า
เหยียบไว้แล้ว
แล้วเขาก็ฝันตีนเหยียบไว้แล้วรถ
สิเอาตัวนี้ล่ะ
เอาตัวนี้ล่ะ
ป๊าด โตได้ล่ะพี่น้องบาดนี้ FC จำได้บ่น้อ
24161
246
2461
ค่ะ เอาเราให้ FC ฟังไหมแน่น้องแอ๋วเพื่อ FC บางท่านเพิ่นพลาดว่าที่ไปที่มาว่าไอ้261นี่มาแต่ไส
พอมัน พอว่าฝันเนี่ยขับรถ ฝันเนี่ยขับรถเจ็ดตังค์
ค่ะ
คันเก่าน่ะ
ค่ะ
บัดนี้ฝันนะครับครับ เมื่อคืนนี่แข้งขับมวน ยังคือขับมวน
มันเป็นจังไดน้องแอ๋ว
ขาเดือดวนไปวนมา
ค่ะ ขับวนไปวนมาบ่
แม่น
มามือแรกก็ว่าขับรถ
แม่น
มามือสองก็ขับ
แม่น
มือสามก็ขับ
แม่น
มือสี่ก็ขับ มือห้ายังขับอีก
แม่น
จำได้ว่าทะเบียนรถ
จำได้อยู่ค่ะ24161
2
2461
อ๋อแมนค่ะ2461ป๊าด ที่แรกว่าสิบ่ถามเลขไทยเลยเด้พี่น้องแต่ว่าน้องแอ๋วบอกเองว่าฝันอีกแล้ว
ฝันอีกแล้วพ่อเอาตีนเหยียบไว้พร้อมพ่อขึ้นเป็นเอาตีนเหยียบไว้พร้อม
อันเมื่อนี้เนี่ยพ่อขึ้นรถพร้อมบ่
แม่น พ่อขึ้นเป็นโยมรถเลย โยมทั้งหลังรถเหยียบไว้เลยเราว่ากูขึ้นไปเหยียบไว้เรา
โอ้แล้วปีนขึ้นหลังรถแล้วก็แล้วขยมเหยียบไว้
ขยมเหยียบไว้
ค่ะ บัดนี้ไอ้น้องแอ๋วก็เลยคิดว่าปู่เพิ่นมาไอ้ ย้ำตัวเลขบ่คะคือจังได
แม่นเพิ่นให้ตัวนี้เลยเราว่า ตัวนี้ล่ะเราว่า เราเว้าเองเลยล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วว่าจังได
เราว่าเว้าเองเราเว้าให้ฟังเลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์เราว่า
กินเอ้ยเขาออกมาก่อน
ว่าล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่าปู่พร
บ่
เพิ่นเหยียบไปแล้วกูเหยียบไปได้ล้านเปอร์เซ็นต์เราว่า
ปาดล้านเปอร์เซ็นต์2461เนาะ
จ้ะ
นะคะ เพิ่นก็มั่นใจแห้งเนาะ
แม่น
เห็นหน้าเพิ่นบ่ล่ะบัดนี้
แม่น บ่เห็นคือเก่า
โอ้
โยมแบบ
ปู่นี่มาหลายๆเทื่อนี่บ่เห็นหน้าจักเทื่อเนาะ
บ่
ก็แปลกเนาะเพิ่นคือมาดุแท้เพิ่นย้ำให้คักแท้เนาะ
คำย้ำให้คัก
ป้าเลขตัวนี้ออกที่ไปอยู่ไสแล้วบัดนี้
เพิ่นว่า
FC เห็นทั่วประเทศได้นี่
เพิ่นบอกแล้วว่ากูย้ำไว้แล้วกูสิไปถ่าอยู่พุ่นเด้อเราอะ กองสลากพุ่น
เพิ่นว่าจะไดก่อ
กูเหยียบไว้แล้วกูสิไปถ่าอยู่กองสลากแล้วอะ
หมายความว่าเพิ่นนี่จะไปถ่ายอยู่กองสลาก
แม่น
เขามาฝัน ในฝัน4-5 คืน บัดนี้เหยียบไว้แล้วก็โอ้สิไปล็อกไว้เพิ่นจังได
เขาจะไปถ่าอยู่กองสลากเพิ่นว่า
สิไปถ่ายอยู่กองสลาก
แม่น
หมายความว่าไอ้ มื้อวันที่สิออกนี่เพิ่นสิไปล็อกไว้บ่ให้มันเป็นตัวนี้บ่ฮู้จังได
เพิ่นสิไปแม่นล่ะค่ะ เพิ่นว่ากูจะให้มันตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า แน่นอนเรา
มั่นใจแท้ FC ถามว่าน้องแอลคือมั่นใจคักแท้งวดนี้น้องแอลเพิ่นว่า FC ถาม
ล้านเปอร์เซ็นต์
มันใจแห้ง
เราบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์
มันใจแห้ง
แม่น
โอ้ย บ่เคยมั่นใจซ้ำนี้มาก่อนติ
บอก
โอ้พี่น้อง ธรรมดาตัวสนะ ทะเบียนรถย้ำเด้อพี่น้องนะคะสำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะเพราะว่าทะเบียนรถน้องแอลเคยเห็นรถจักเทื่อก่อนน้องแอล
ตัวหนึ่งค่ะ
เทื่อเดียวเท่านั้น
แม่น
เคยเห็นเทื่อเดียวแล้วก็ฝันเห็นรถเลยเนาะ
แม่น
เงือดอยู่ฝันเห็นหาคืนนะ
หาขึ้นเลย
เพราะ
ฝันม่วนเมื่อคืนโอ้ครับจะเป็นคนครับ ครับเราพอจังมาขึ้นโยมให้มันเราอ่ะกูจะโยมให้มันอยู่เราอ่ะ กูลูกครับ กูพอโยมอยู่ข้างหลัง
หมายความว่าน้องแอลนี่เป็นคนขับ
แม่น
พ่อนี่โยม
โยมไว้
หมายความว่าจังไรพี่น้องลองพิจารณาเอาเด้อ
เพราะว่าโอ้ไม่เคยฝันคักฝันนี่
บ่ แสดงว่าฝันลักษณะนี้นี่คือปอกพ่อเพิ่น มาเหยียบให้
แม่น
มาแบบมั่นใจแห้งเลย
แม่น
ถ้า FC สิติดตามนี่ก็ให้เอาตัวนี้บ่
แม่น
มาได้2461ถ้าแม่นว่า FC ตัด3ตัวนี่เอาตัวใดคะน้องแอล
624
อ๋อน้องแอลจะเอาเลข24อยู่ท้าย
แม่น
624
จ้ะ
ที่ว่า624เนี่ย เพราะว่าซื้อไว้แล้วแมันบ่
แม่นค่ะ
ไปจะได้ไปหาซื้อไปหาเลาะซื้อเลข24ได้บ่
ได้
ได้จักใบ
2 ใบ
โอ้ได้2ใบ
จ้ะ
แต่ว่าคันเห็นก็จะเอาอีกบ่นี่
เอา
อ๋อ เอาเด้อพี่น้องเด้อ อันผู้ใดเห็นตัวเลข24น่ะฟ้าวไปหยิบจับได้ไผบ่จับน้องแอลหยิบเบิดได้
เพราะว่า
นะคะ
โอ้บ่เคยฝันคักฝันนี่บ่เคย
เออ เออ
ฝัน แบบติดต่อกันตั้ง5 คืนมันนะครับ
เหลือเชื่อเนาะ
ก็บ่เคย แต่สุเทื่อนี่ฝันเห็นรถคันคนอื่นนี่แค่คืนเดียว
กระจอดแล้ว
ก็จอดแล้ว
เออ
นี่โอ้มันฝันคักโพด
ไปโบกเอาเด้อลูก น้ำ
จังได๋ก็ต้อง อ่ะ
อืม
ว่าเต็มล่ะ
อืม อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นล่ะ
ปู่เพิ่นได้เว้าหยังอีกบ่น้องแอ๋ว
บ่เพิ่นมีแต่เหยียบไว้ให้แล้วเพิ่นว่าเหยียบไว้ให้แล้วเด้อพอสิ จังใดมันก็ได้อยู่แล้วล่ะเราว่ากูสิไปถ่าอยู่กองสลากเราว่า
ฮะ ว่าจะได้เกาะ
จังใดก็ได้อยู่แล้วล่ะเราว่า
จังใดก็ได้อยู่แล้ว
แม่น จะไปถ่าอยู่กองสลาก
หลังจากที่ได้ตัวเลขแล้วให้ FC ซื้อไว้แล้วเพิ่นก็สิไปล็อก
แม่น
ให้มันออกตัวนี้
แม่น
บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเพราะว่าปูมาแห้งอีหลีงวดนี้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเลขมันสิออกวันที่16หรือ17เฮ้อพี่น้อง
น้ำปลาตราหน่อไม้
16เนาะ
น้ำปลาตรา
ผู้ใดว่า17มันแม่นบ่ บ่แม่นนะเนาะ
บ่แม่น
ดอก16เด้อท่านผู้ชมนะคะ สำหรับตัวเลขนะคะของน้องแอ๋วนะคะ2461นะคะเป็นเลขทะเบียนรถ เลขชอบเด้
เลขชอบ ก็คือตัวบอกนะคะ
ตัวใดก็ฮะแม่บ่ได้เอา
642นั่นล่ะจ้ะ
อ๋อ642
แม่น
เลขชอบนะคะจะเป็น642นะคะ FC โอ้ยเจ็บแขนพี่น้อง เดี๋ยวเขียนเลขก่อน ยกโทรศัพท์ก็บ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขียนตัวเลขให้กับ FC ก่อนนะคะ ว่าค่ะน้องแอล
ค่ะ
อันนี้ก็คือสรุปตัวเลขเนาะ สรุปว่าจะได้ค่ะ
ก็
สรุปว่า
2461
อ๋อ2461เป็นตัวนี้แม่นบ่
แม่นค่ะ
ก็คือ ฝันมือที่ห้า
ค่ะ
เด้อพี่น้อง ฝันได้หามือแล้วแม่นบ่น้องแอล
แม่นค่ะ
ย้ำตัวเลขนะคะน้องแอลบอกว่าฝันได้5 คืนนะคะเหมือนกันหมดเลยก็คือจะเป็นทะเบียนรถคันนี้นะคะมือบังมือบัง มือบังเลข นะคะ ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อนะคะ2461นะคะอันนี้เลขชอบ624นี่ก้อนที่สิฝันแม่นบ่
ค่ะ
มันนี่ก็เลยจัดเป็นไอ้ครบหมดทุกโตเลยนะคะที่น้องแอลฝันน่ะทะเบียนรถ2461ส่วน624จะเป็นเลขชอบก่อนที่จะฝัน
ค่ะ ค่ะ
สำหรับตัวเน้นนี่จะเน้นไปที่61และ
ค่ะ
24นะคะคันผู้ใดมัก2ตัวเน้นไปที่61กับ24อย่าลืมไปกลับใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
กลับหัวนำเด้อ
ว่าจะได้ก่อนน้องแอ๋ว
กลับหัวนำเด้อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ